หนูอยากสิมาขอลูกจักคนจ้า เพราะว่าหนูกับผัวหนูนี่ อยู่นำกันตั้งบักหลายปีบ่มีลูกจักเทื่อ
เฮ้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 น้ำอยู่ไหน
เพชรก็ไปหากินน้ำไหมล่ะน้ำอยู่พุ่นน่ะ
อ๋อเพ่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  แล้วกาโมกาบ้านนี่มึงไม่ทำกันเลยเหรอ
คอยสิเฮ็ดหาสิแต่งหยังคอยบ่ได้เรียนหนังสือไหม
โอ้ยมันบ่แม่นการบ้านจังซานมันการบ้านผู้ใหญ่นั่นแหม
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
สาธุ เจ้าที่เจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณแถวนี้ หรือสิอยู่หมองใดก็ตาม มื้อนี้ผู้ขาหนูอยากสิมาขอลูกจักคนจ้า เพราะว่าหนูกับผัวหนูนี่ อยู่นำกันตั้งบักหลายปีบ่มีลูกจักเทื่อ มาขอมื้อนี้ก็ขอลูกให้ผู้ขาด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ
เป็นจะแซ่บอ่ะ
เอาลูกอ่ะ
อืม
แซ่บบ่ เดี๋ยวแม่กินน้ำ
อืม
แซ่บแซ่บบ่เอาอีกบ่ เอาแม่ป้อนนะเอาอีกคำหนึ่งเนาะ
เอาปลาแดกยังไงเลย
เอาปลาแดกบ่บ่มีตอนปลาแดกเลยเอาเอาบะคุงนี่เอา
อืม
แซ่บบ่
อืม
อีกคำหนึ่งเนาะ
อ๋อเฮ้ย
เอาเฮ็ดดิ
เอาน้ำ
ฟัน น้ำอยู่พุ่น
อืม
เอา
อ้าวเมย์ แล้วนี่ลูกเราไปอะไรอ่ะทำไมไปวิ่งลงน้ำอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยลูกอันเฮาน่ะล่ะมันเผ็ดหลายว่าแต่เจ้าเถาะมาแต่ไสล่ะ
ก็พอดีพี่ไปช่วยตาพระยกบ้านมา เออนี่พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อืม
เมื่อกี้เนี่ยนะ พี่เนี่ยเห็นใหม่ไปบนบานขอลูกอ่ะสามเพียตาท้ายหมู่บ้านนะเว้ย
อืม สงสัยไออินสิบ่มีน้ำยาแท้ๆเลยถึงมีลูกกับไม้บ่ได้เนี่ย เฮ้ย
พี่ว่านะมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะ แต่ก็ช่างมาเถอะ เหนื่อยแล้วขอกินก่อน
เออเอากิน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 แซ่บได้ยังนี่ เป็นจังไหน
เม่เฮ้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 น้ำอยู่ไหน
เพชรก็ไปหากินน้ำไหมล่ะน้ำอยู่พุ่นน่ะ
โอ้เพ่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 
เดี๋ยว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  โอ้ยลงไปเฮ็ดหยังล่ะ น้ำอยู่พี่
ไออิน
มาแล้วบ่
นี่ไออิน ไม่อ่ะอยากมีลูกมันมอไม่ก็ไปบนศาลหลายอำเภอเลยได้อายไม่บ่เห็นมีลูกเลยอ่ะ
โอ้ย ไอ้ว่าน่ะมันบ่เกี่ยวกับการไปบนบานศาลเก่าจังซี่นะมั้ง ไอ้ว่านะไม่อ่ะ ไปถามกับวิธีก็ไอ้เมไป เบิ่งเขามีลูกดกคืออีหยังนี่
ไม่ผู้ไปดอกไม่ให้อินไปดีกว่าอินไปถามเบิ่งเด้อ
เอา ให้ไอ้เนี่ยนะ
เออ
แต่ว่าไอ้ต้องไป เบิ่งเขาดำหน้าได้
ไออินนั่นละไปถามให้เนี่ยเหรอ
เออสนะ เดี๋ยวไอ้ไปถามมึงให้ดอก
ไปตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้
อืม
เฮ้ย อย่าลืมเด้ออินเฝ้าไป เฮ้ย
โอ้ยไอ้ที่ ผ่าแม่คือหลายแท้เนี่ย
เอาก็ต้องเยอะสิลูกเรามาหลายคนไง
หาจังสันเจ้านะมาซอยข่อยซักแน่นี่เอ้า
อ๋อได้
อ่ะ
ไอ้พ่อแม่เดี๋ยวข่อยฝากจักโตได้เด้อ
เอ้าแล้วทำไมมึงไม่ใส่วะ
ข่อยบ่ว่างข่อยสิไปเล่นน้ำโมอยู่ ฝากแน่ตัวเดียว
โอ้ไอ้ลูกคนนี้
แง่มหาสิแตกว่ะยกโดเตะปาก
เฮ้ย ฟาดบักอันนี้แม่ตัวน้อยๆนึงหากินนี่
เอาซัก
ลูกเจ้าอยู่บ่ได้เด้
เอ้า
นักเลงแท้
ไอ้อิน เจ้ามีธุระอหย่างมาหาข่อยถึงหอดหม่องนี่ฮะ
อ๋อก็ว่าสิมาคุยกับพี่ทีนะว่าสิมาปรึกษาเราแหละ
อ่ะ มีปัญหาอะไรว่ามา
คือว่าอย่างซี่พิธีคือค่อยสิมาปรึกษาเกี่ยวกับลูกนี่นะคือค่อยกับใหม่แหละอยากมีลูกเห็นซุปเจ้ามีลูกหลายคนนะก็เลยว่าสิมาปรึกษานี่ละ
กับบ่มีหยังหลายดอกก็นอนน้ำกันปกตินี่ล่ะเนาะไอ้ที่
อย่างก็ถ้ากันนอนปกตินี่บ่ได้นี่
แล้วมึงนอนกับเมียมึงยังไง
ก็นอนปกติกันแต่ว่าหันหลังใส่กันเด้
อ้าวแล้วการบุกการบ้านนี่มึงไม่ทำกันเลยเหรอ
ค่อยสิหาสิแต่งยังค่อยบ่ได้เรียนหนังสือไหม
โอ้ยมันบ่เป็นการบ้านจังซานมันการบ้านผู้ใหญ่นั่นแหม
อ๋อการบ้านผู้ใหญ่โอ้ยวันที่แรกกัน รู้เรื่องแล้ว คือการบ้านผู้ใหญ่เนี่ยคือ มันบ่ได้เฮ็ดแล้วคือจะซี่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับน้องชายค่อยนะน้องชายค่อยอ่ะมันอ่อนปวกเปียกว่ามันเส้นข้าวปุ้นพูนะตอนนี้นะ ที่แรกก็บ่อยากบอกไปแล้วจังใดแล้วก็มันต้องบอกนะ
โอ้ยกูก็คิดว่าเรื่องอะไรเอางี้ลุกขึ้นก่อน
นะลุกขึ้นได้ยัง
กูเมื่อย คืออย่างนี้อาการแบบนี้เนี่ยกูเคยเป็นมาก่อน
อ๋อบ่
แต่ว่ากูมีตัวช่วย
ตัวซ้อย ตัวซ้อยอย่างเนี้ย
นี่ไง DBAP Double Max Plus ใช้แล้วรับรองมึงไม่ต้องมาอิจฉากูอีกเลย
อ๋อ ได้ผลแน่นะ ลองกันเด้อ
ไปอย่างไวเลย มาซักผ้าก่อน
เดี๋ยวไอ้ที่
อะไร
มาต้องซักแล้วปะ
อีกแล้วเหรอ
ปะ
ได้
อู้
ลุงบันไดอีพออีแบงสิมา
กะจังว่าเอื้อยอยากเข่าแห้ง
โอ้ยลูกซุ่มนี่แม่เอาของพ่อมาเล่นอย่างนั้นมาของผู้ใหญ่ได้นั่นเอามาแม่
เอาบ่มี
เอามาแม่
บักจิมมึงเล่นแห่พ่ออย่างน่ะฮะขาดหมดแล้วนะ
ของขังพ่อของขังพ่อ
ของขี้อยู่
โอ้ยอีพ่อ ไอ้ชั่วโมงข่อยเล่นในท่อ
นี่คือกันนี่แม่หยังนี่ถ้วยใส่เนื้ออย่างต้องกินแม่เอามาเล่นให้หยังตีซะบ่ล่ะเฮ้อ
ให้ลูกเล่นท่อลูกบ่มีแนวเล่น
โอ้ยเอามานี่
อีหยังพ่อ
เอามา
อีหยังพ่อ
โอ้ยปวดหัวในลูกซุ่มนี่เลยว่ะนี่ไม่ ถ้าแม่นลูกอีก10 คนที่เรียนอยู่กรุงเทพนี่มาร่วมกันตายเลยปวดหัวเลยแบบนี้
เอา เอ๋ไม่เป็นจังใดล่ะมีลูกหลายคนป่านนี่ไปแก่บนละบอก
บ่ไปแล้วล่ะแก้บนนั่นมันบ่เกี่ยวกันแล้วล่ะเรื่องพงเรื่องผีเรื่องบนนี่นี่มันต้องนี่เลย
DBMP ดับเบิ้ลแม็กพลัส
ซอยให้น้องซ้ายที่หลับบ่ยอมตื่นกลับมาฟื้นโตอีกเทื่อ
ของดีไส้ดีบอกต่อ เมียง
อีพออันนี้ลูกค้าเด้อ
เฮ้ยมันของผู้ใหญ่
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย 085-429-7111